กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ พบกับผม Coconut Station คนรักรถไฟนะครับ ในคลิปนี้เราไม่ได้มาถ่ายคลิปคนเดียวนะครับผมซึ่งเรามี partner มาหลายคนเลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อโนอาอุเนโกะนะผมเป็นแมวนะ ไม่ใช่จิ้งจอก ผมเป็นลูกครึ่งไทย ญี่ปุ่น และสวิตเซอร์แลนด์นะ ผมชอบรถไฟเป็นอย่างมากเลย
โอเคครับ ในคลิปนี้เรามาถ่ายขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำที่สถานีนครปฐมกันนะครับผม แล้วก็มี partner อีกคนนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมคุณจิมนะครับ ชอบรถไฟมาตั้งแต่เด็กแล้ว เป็นน้องใหม่รายล่าสุดนะครับ ที่เข้ามาในแก๊งนี้นะครับ แก๊งนี้มิตรภาพดีครับ
โอเค ขอบคุณ partner ที่มาแนะนำตัวกันนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ขบวนรถจักรไอน้ำในคลิปนี้ก็วิ่งในโอกาสวันฉัตรมงคลนะครับ วิ่งในทริปนครปฐมนะครับ เป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยว 907 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีนครปฐมนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังจะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนรถเข้ามาใกล้แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนรถจักรไอน้ำวันฉัตรมงคลนะครับ ซึ่งปี 2568 นี้ก็วิ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับ มาแล้วนะครับ ตู้โดยสารโอท็อปหมายเลข 111 นะครับ ตามด้วยตู้โดยสาร JR West หมายเลข 231 หมายเลข 1115 นะครับ และปิดท้ายด้วย JR West หมายเลข 238 หลังจากขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำเข้ามาที่สถานีนครปฐมแล้ว จะตามมาด้วยขบวนรถพิเศษเติมเชื้อเพลิงให้ขบวนรถจักรไอน้ำ หลังจากที่ขบวนรถพิเศษดังกล่าวเข้ามาที่สถานีนครปฐมแล้ว ก็จะทำการถอดหัวรถจักรเพื่อที่จะลากริ้วขบวนรถจักรไอน้ำไปเก็บในย่านสถานี เพื่อที่จะทำการสับเปลี่ยนเป็นขบวนเที่ยวกลับในเวลาเย็นนะครับ
สำหรับขบวนรถจักรไอน้ำในทริปนี้ก็เป็นทริปเที่ยวนครปฐมนะครับเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลนะครับผมซึ่งในปีพ.ศ. 2568 นี้ก็เป็นปีแรกที่เขาวิ่งมานครปฐมนะครับซึ่งสถานที่ที่เที่ยวของนครปฐมที่แนะนำเลยก็คือพระปฐมเจดีย์นะครับแค่ลงจากสถานีรถไฟแล้วก็สามารถเดินไปได้เลยนะครับผม แล้วก็มีของกินมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบกินนู่นกินนี่ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับนครปฐม
หลังจากนำริ้วขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำไปเก็บในย่านสถานีแล้ว หัวรถจักรไอน้ำจะถูกลากเข้ามาในตัวสถานีเพื่อทำการเติมเชื้อเพลิงก่อนทำขบวนเที่ยวกลับ ระหว่างที่หัวรถจักรไอน้ำจอดอยู่ที่ตัวสถานีนั้นเป็นช่วงเวลาทองที่ทุกคนสามารถที่จะมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะครับ และนี่คือรูปตัวผมที่ถ่ายกับหัวรถจักรไอน้ำนะครับ นอกจากผมจะถ่ายขบวนรถจักรไอน้ำแล้ว ยังมีขบวนรถไฟอื่นๆที่ผมได้ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว Royal Blossom 983 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีหัวหินนะครับทำขบวนโดยรถจักร QSY หมายเลข 5232 ตู้รถไฟโดยสาร SRT Royal Blossom นะครับ เป็นตู้รถไฟที่หรูหรามากเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับขบวนรถเร็วที่ 170 ออกจากสถานีนครปฐมแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณธงเขียวแล้วนะครับ ออกไปแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่ 170 นะครับ ขบวนรถธรรมดาที่ 261 กรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์ทำขบวนโดย GA 4529 นะครับ
เมื่อถึงเวลาเย็นแล้วขบวนรถจักรไอน้ำจะถูกสับเปลี่ยนเป็นขบวนเที่ยวกลับ ซึ่งจะเป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำที่ 908 นครปฐมปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
สำหรับทริปถ่ายรถจักรไอน้ำที่นครปฐมเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลก็ได้จบลงแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Coconut Station คนรักรถไฟนะครับ สำหรับวันนี้กับผม Coconut Station คนรักรถไฟ และ
โนอาอุเนโกะ
และคุณจิมครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า
สวัสดี
สวัสดีครับ